สวัสดีครับ ช่องวิเตอร์วิเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ก็พามารู้จักกับแรปเปอร์ที่ชื่อว่า บุ๊ค elevenfinger นะครับ เป็นฉายาหรือ เอ เค เอ ของเขา elevenfinger เนี่ยก็เป็นแรปเปอร์ที่เขาบอกว่า ถือกำเนิดมาจาก ย่านชุมชนแออัดอย่างคลองเตยนะฮะ เป็นเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีที่เพิ่งมีข่าวเกี่ยวกับการจับกุมว่าพกระเบิดนะครับ แล้วก็ มีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องราวของ การปาระเบิดบ้านนายก แต่ว่ายังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหานะฮะ ตำรวจเขาไปรวบตัวเฉยๆ แล้วก็ เจ้าบุ๊กเนี่ยก็ให้การว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้เนี่ยประวัติมีความน่าสนใจครับ เพราะว่า เด็กหนุ่มวัยเพียง ยี่สิบ ปีที่ใช้เสียงแรปเล่าเรื่องเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับ ยาเสพติดเกี่ยวกับการขายบริการก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมใช้แรปในการถ่ายทอดออกมานะฮะ แน่นอนครับว่า บุ๊ค elevenfinger เนี่ยเป็นหนึ่งใน นักเคลื่อนไหวที่ออกมาชุมนุมเกี่ยวกับการเมืองหลายๆ ครั้งนะฮะ เกี่ยวกับแนวคิดทางการเมืองของเขานะครับ ก็ เป็นสิ่งที่สามารถแสดงออกได้นะครับ ตัวตนของบุ๊กเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะดิบๆ แล้วก็พูดถึงด้านมืดของสังคมซะเยอะนะฮะ เขามีเพลงดังอย่างคลองเตย My City นะครับ ที่ถ่ายทอดปัญหาในชุมชนแออัดสะท้อนมุมมองสู่สิ่งที่คลองเตยเป็นนะฮะ แล้วก็ยังเคยคว้ารางวัลในการพูดถึงปัญหาของระบบการศึกษาในภาพยนตร์สารคดี School Town King นะครับ ได้รับรางวัลสารคดียอดเยี่ยมในงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า เลยนะครับ ก็มีการถ่ายทอดลงบน Netflix ด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรปเปอร์ที่พยายามขับเคลื่อนสังคมผ่าน เพลงแรปผ่านการเคลื่อนไหว ผ่านสิ่งที่เขารู้สึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ทำผลงานหรืออัลบั้มหรือเสื้อยืดหรือว่าภาพถ่าย box set ต่างๆนะครับออกมาขายแล้วก็จะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหลือคนในชุมชนคลองเตยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรปเปอร์รุ่นใหม่ที่ตอนนี้เนี่ยชื่อดังกระฉ่อนไป ในหลายๆสื่อนะฮะหลังจากตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเรื่องของการปาระเบิดในเขตที่ใกล้เคียงกับบ้านพักนายกนะครับ ก็จะต้องรอดูต่อไปนะครับ เราไม่สามารถไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนที่ทำจนกว่าจะมีหลักฐานนะฮะ ตรงนี้ก็ เป็นสิ่งที่ นำมาฝากกันในวันนี้นะฮะสำหรับ บุ๊ค elevenfinger เขาก็ มี YouTube ส่วนตัวด้วยนะฮะ ชื่อว่า Eleven Finger Slum Local นะฮะ ก็ไปติดตามไปกด subscribe กันได้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในศิลปินแรปเปอร์แนวนี้ หรือว่าแนวทางหรือมุมมองต่างๆ ที่เด็กวัยรุ่นคนนี้เป็นนะฮะ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองเลยนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะฮะ คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกเลยครับ นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง